เมื่อเห็นแสงสีทองเข้มบนร่างของถังซาน เปลวไฟสีทองรอบๆเชียนเล่นเสี่ยวก็พุ่งสูงขึ้นกว่าร้อยเมตร นอกจากก้านธูปที่ปักอยู่บนต้นไม้นั้น ต้นไม้ทั้งหมดที่อยู่รายรอบกลายเป็นเถ้าถ่านทันที เปลวไฟอันศักดิ์สิทธิ์ควบแน่นเป็นกระบี่ทูตสวรรค์อยู่กลางอากาศ ธูปได้เผาไหม้ไปแล้วครึ่งก้าน เชียนเล่นเสี่ยวตัดสินใจแล้วว่าจะไม่ให้โอกาสแก่ถังซานอีกต่อไป ทันทีที่พุ่งทะยานขึ้นก็ใช้การโจมตีแบบเดียวกับที่เธอใช้กับจักรพรรดิเงินคามของถังซานครั้งล่าสุด ในตอนนี้ถังซานก้าวไปข้างหน้าสามก้าวอย่างรวดเร็ว ย่างก้าวสุดท้ายเท้าซ้ายของเขากระทืบลงกับพื้นอย่างแรง คลื่นพลังงานที่มองไม่เห็นระเบิดออกมาในทันที พร้อมกันนั้น ดินในรัศมีสามสิบเมตรก็ระเบิดออกอย่างแรง นำมาซึ่งด้วยฝุ่นตลบอบอวนและซากพืชฝังลึกลงไปสิบเมตร เห็นได้ชัดว่าย่างก้าวนี้ของถังซานนั้นน่าสะพรึงกลัวเพียงใด เมื่อเผชิญหน้ากับกระบี่ทูตสวรรค์ ไม่มีท่าทีย่อท้อแม้แต่น้อย ช่วงเวลานี้เชียนเล่นเสี่ยวเห็นได้อย่างชัดเจนว่า ดวงตาของถังซานเปลี่ยนเป็นสีแดงเลือด ถูกต้อง นั่นคือสีแดงเลือด หากบอกว่าสีน้ำเงินทองนั้นแสดงถึงความศักดิ์สิทธิ์และสง่างามเช่นนั้นก็มีเพียงสีแดงเลือดนี้เท่านั้นที่คู่ควรกับออร่าอันดุเดือดของค้อนยักษ์พระสุเมธ ลมปราณที่เดือดดาลและท่าทางดุดันอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ พร้อมกันนั้นทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าพร้อมกับถังซาน การดำรงอยู่ของค้อนยักษ์พระสุเมธทำให้ค้อนฮ่าวเทียน ไม่จำเป็นต้องใช้ทักษะวิญญาณใดๆก็สามารถอาศัยพละกำลังของมันเพื่อยับยั้งได้อย่างเด็ดขาด ในเวลานี้ถังซานรู้สึกถึงการล้อมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับค้อนฮ่าวเทียน การทะยานขึ้นครั้งนี้เขาไม่ได้ใช้ทักษะการบินใดๆอาศัยเพียงการหลอมรวมพลังวิญญาณส่งกำลังในการทะยานตัวขึ้นไปในอากาศได้ถึงหนึ่งกิโลเมตร ความแข็งแกร่งของกล้ามเนื้อสามารถขึ้นถึงระดับดังกล่าว เห็นได้ชัดว่าร่างกายของถังซานเข้าใกล้ความเป็นเทพมากแค่ไหน ถังซานกล่าวขึ้น เชียนเล่นเสี่ยว รับค้อนนี้ของข้า พระสุเมธทยานฟ้า ถังซานถือค้อนยักษ์ไว้ในมือทั้งสองข้าง เมื่อเผชิญหน้ากับพลังงานสีทองจากกระบี่ทูตสวรรค์ เขาไม่รอคอยความพ่ายแพ้ แต่กลับเป็นฝ่ายลุกคืบเข้าโจมตี ไม่นานนัก วงแหวนวิญญาณแสนปีวงแรก บนร่างของเขา ซึ่งได้จากราชาวานอนไททันก็ระเบิดออก และหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับร่างของเขาอย่างสมบูรณ์ ในเวลาเดียวกันกับที่เขาเหวี่ยงค้อนออกไป แขนเสื้อด้านขวาของเขาก็ขาดกระจุย แสงสีเหลืองพุ่งผ่านเข้าใส่ค้อนด้วยความบ้าคลั่ง คนและค้อนรวมเป็นหนึ่ง ถังซานโจมตีด้วยพละกำลังในสภาวะสูงสุดของเขา เชียนเล่นเสี่ยวส่งเสียงออกมา วางมือทั้งสองไว้ตรงหน้าอก จากนั้นเหยียดมือซ้ายไปข้างหน้ากดมือขวาลงบนหน้าอก กระบี่ทูตสวรรค์ยาวหนึ่งร้อยเมตรลอยขึ้นไปในอากาศ เปลวเพลิงสีทองลุกโชติช่วง ขอนห้าวเทียนสีทองเข้มกับกระบี่ทูตสวรรค์สีทองปะทะเข้าด้วยกันกลางอากาศ วินาทีที่ทั้งสองปะทะกันทั่วทั้งปฐพีก็ตกอยู่ในความมืดทันที ใจของเชนเล่นเสี่ยวเกิดความวิตกกังวลอย่างรุนแรง เธอเกือบจะตัดขาดการเชื่อมต่อระหว่างกระบี่ทูตสวรรค์กับจิตสัมผัสแห่งเทพโดยไม่รู้ตัว ทันใดนั้นท้องฟ้าที่มืดมิดก็สว่างไสวขึ้น แสงสว่างพร่างพราวปกคลุมไปทั่วทั้งพื้นแผ่นดิน ทุกสิ่งที่อยู่โดยรอบก็สว่างขึ้นไปตามๆกัน จุดแสงเล็กๆจำนวนนับไม่ถ้วนร่วงหล่นจากฟ้า ทุกจุดแสงสีทองทำให้เกิดหลุมลึกขนาดใหญ่ในป่าซิงโต บรรยากาศโดยรอบเต็มไปด้วยลมปราณศักดิ์สิทธิ์แห่งเทพและไอสังหารอย่างรุนแรง กระบี่ทูตสวรรค์แตกสลายไปแล้ว แม้แต่กระบี่ทูตสวรรค์ที่เชียนเล่นเสี่ยวเสกขึ้นมากลับแตกสลายไปทั้งอย่างนั้น ตอนนี้บนฟ้าไม่มีแม้แต่ร่องรอยของมัน มีเพียงจุดสีทองเล็กๆนับไม่ถ้วนที่เกิดจากการแตกสลายของมัน ใบหน้าของเธอขาวซีด ร่างโอนเอ็นอย่างไม่มั่นคง เชียนเล่นเสี่ยวกล่าวขึ้นเป็นไปได้ยังไง แน่นอนว่าเชียนเล่นเสี่ยวไม่รู้ว่า ถังซานใช้ประโยชน์จากจุดบอดของเธอ ถูกต้องที่ก่อนหน้านี้ถังซานอาศัยพลังจากการระเบิดวงแหวนวิญญาณสามวง ล้วนแล้วแต่ไม่สามารถยับยั้งกระบี่ทูตสวรรค์ของเธอได้ จุดนี้ถังซานไม่ได้เสแสร้งแกล้งทำอย่างแน่นอน หากเขาไม่ได้ใช้พละกำลังอย่างเต็มที่ เชียนเล่นเสี่ยวซึ่งใช้จิตสัมผัสแห่งเทพคอยจับตาดูเขาอยู่ตลอดเวลาจะดูไม่ออกได้อย่างไร สิ่งที่วงแหวนวิญญาณวงที่หก เจ็ด และแปดไม่สามารถทำได้ก็คือ แม้ค้อนฮ่าวเทียนจะแข็งแกร่งกว่าจักรพรรดิเงินคามแต่มันก็เป็นเพียง วงแหวนวิญญาณวงแรกเท่านั้น โดยธรรมชาติแล้วมันคงทำอะไรได้ไม่มากนัก นี่คือสิ่งที่ถังซานใช้ประโยชน์จากสถานการณ์ในการต่อสู้ก่อนหน้านี้ปลูกฝังลงในความคิดของเชียนเล่นเสี่ยว แนวคิดในอุดมคติ มนุษย์และเทพล้วนไม่แตกต่างกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งเชียนเล่นเสี่ยวที่เพิ่งจะกลายเป็นเทพได้ไม่นานเธอยังมีแนวคิดแบบเดียวกับ มนุษย์ นี่คือสิ่งที่ถังซานพบว่าเป็นจุดอ่อนของเชียนเล่นเสี่ยว ค้อนฮ่าวเทียนไม่ใช่จักรพรรดิเงินคามและยิ่งเทียบไม่ได้กับกำปั้นของถังซาน ค้อนฮ่าวเทียนที่อยู่ภายใต้การควบคุมแรงโน้มถ่วง จากกระดูกแขนซ้ายของราชาวานอนไททัน มีน้ำหนักเพิ่มขึ้นสิบเท่า นี่เป็นสาเหตุที่ในตอนเริ่มต้น ร่างกายของเขาเป็นผู้ควบคุมค้อนแต่ภายหลังกลับถูกค้อนควบคุม ดังนั้นหลังจากถังซานลงมืออย่างเต็มกำลังจึงใช้การควบคุมแรงโน้มถ่วงลงไปบนค้อนฮ่าวเทียน ทำให้มันแสดงผลด้วยน้ำหนักอันน่าสะพรึงกลัวถึงหนึ่งล้านจิน ยิ่งไปกว่านั้นค้อนฮ่าวเทียนยังถูกจารึกด้วยวิวัฒนาการขั้นสุด ของเขตแดนเทพสังหาร อีกทั้งเขตแดนเทพสังหารยังให้ผลบางอย่างที่ยับยั้งเขตแดนทูตสวรรค์ของเชนเล่นเซียว อาศัยพลังจากการระเบิดวงแหวนถังซานล้อมรวมพลังของตัวเองเข้ากับค้อนฮ่าวเทียนอย่างสมบูรณ์ ดังนั้นพลังการระเบิดที่เกิดขึ้น สร้างความตื่นตกใจ ให้กับผู้คนเป็นอย่างมาก ความแข็งแกร่งของมันอยู่เหนือความคาดหมายของเชียนเล่นเซียว ครั้งนี้เขาใช้ช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดอาศัยการควบคุมแรงโน้มถ่วงพลิกสถานการณ์ในชั่วพริบตา ค้อนถูกเหวี่ยงออกไป ถังซานสั่นสะท้านไปทั่วทั้งล่าง แม้ว่ากระบี่ทูตสวรรค์จะถูกทำลาย แต่เขาก็ยังได้รับผลกระทบจากพลังของทูตสวรรค์ เห็นได้ชัดว่าตอนนี้เขาไม่มีวี่แววที่จะหยุดลงเลย ตอนนี้การควบคุมแรงโน้มถ่วงสลายไปในระหว่างการปะทะกันอย่างรุนแรง ขาข้างหนึ่งเตะออกกลางอากาศใช้ขวานปีศาจวานเพชฌฆาต ดีดร่างของเขา หมุนตัวกลางอากาศ ในเวลาเดียวกัน วงแหวนวิญญาณวงที่สองของเขาก็ระเบิดออกทันที จากนั้น ค้อนฮ่าวเทียนขนาดมหึมาก็ตกลงมาจากฟ้า พุ่งตรงและซัดเข้าไปที่เชียนเล่นเซียว ตอนนี้เชียนเล่นเซียวร่างกายโซซัดโซเซ พลังของเธอก็แตกสลายและพลังจิตของเธอก็ถูกยับยั้งชั่วคราว เมื่อเผชิญกับการโจมตีอย่างไม่หยุดหย่อนของถังซาน ไม่มีทางเลือกอื่นเชียนเล่นเซียวทำได้เพียงยกมือขึ้น ควบแน่นเป็นกลุ่มแสงสีทองเพื่อยับยั้ง ถังซานกากเลือดออกมาเต็มปาก และแม้อาการของเชียนเล่นเซียวจะดีกว่าเขาเล็กน้อย แต่ก็ยังถูกค้อนทุบกระเด็นกลับไป ไม่ถึงอึดใจ ก็ถูกถังซานบีบบังคับให้ถอยร่นกลับไป ถังซานตะโกนขึ้น ยังไม่จบ ถังซานชูค้อนฮ่าวเทียนขึ้น บนค้อนมีคราบเลือดที่เขากากออกมา ตอนนี้เขา หมุนตัวอีกครั้งกลางอากาศ วงแหวนวิญญาณที่สามบนร่างของเขา ระเบิดตามออกมาทันที ค้อนที่สามของค้อนยักษ์พระสุเมธของถังซานพุ่งเข้าปะทะเชียนเล่นเซียวอย่างไม่ทันตั้งตัว ถังซานกากเลือดออกมาอีกครั้ง เชียนเล่นเซียวก็ถูกทุบกระเด็นออกไปเช่นกัน ด้วยพลังเทพระดับหนึ่งร้อยของเธอ ภายใต้การโจมตีอย่างไม่คิดชีวิต ของถังซาน ก็ไม่สามารถทำอะไรได้ ทำได้แค่เพียงถอยร่นอย่างต่อเนื่อง สีหน้าของถังซานขาวซีด แต่แววตาของเขายังคงเด็ดเดี่ยว ไม่มีวี่แววว่าจะเปลี่ยนไปตามสภาพร่างกายของเขาแม้แต่น้อย ราวกับว่าผู้ที่กากเลือดออกมาไม่ใช่เขา เมื่อถังซานระเบิดวงแหวนวิญญาณวงที่สี่ และเหวี่ยงค้อนที่สี่ออกมา ในที่สุดเชียนเล่นเสี่ยวก็ลงมือแล้ว แม้ถังซานไม่อาจทำให้เธอบาดเจ็บ แต่ความรู้สึกที่โดนกดดันอยู่เช่นนี้สำหรับเชียนเล่นเสี่ยวแล้วถือเป็นความอัปยศอย่างที่สุด เธอเป็นผู้ที่มีความแข็งแกร่งระดับเทพ พลังระดับเทพกับถูกมนุษย์ยับยั้งล้วนเป็นเรื่องน่าตลกสิ้นดี ครั้งนี้ปีกทั้งหกที่ด้านหลังของเธอพับลงมาด้านหน้าพร้อมกัน ห่อหุ้มร่างของเธอไว้ภายใน ทำให้เธอ ดูเหมือนรังไหมสีทองขนาดยักษ์เสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหว ร่างอวตารขนาดมหึมา ห่อหุ้มเธอเอาไว้ นั่นคือเงาอวตารทูตสวรรค์ ที่เหมือนกับอวตารทูตสวรรค์ของเชียนเล่นเซียวอย่างไรอย่างนั้น ครั้งนี้ปีกด้านหลังอวตารทูตสวรรค์สั่นสะเทือนพร้อมกัน ขนนกสีทองจำนวนนับไม่ถ้วนปลิวว่อน และพุ่งเข้าหาถังซานทุกทิศทุกทาง ภายใต้แรงกดดันจากค้อนยักษ์พระสุเมธของถังซาน ในที่สุดเชียนเล่นเซียวก็ใช้ทักษะวิญญาณของเธอ ในขณะเดียวกับ ที่เธอใช้ร่างกายรองรับการโจมตีจากถังซาน และยังให้โอกาสตัวเองในการตอบโต้อีกด้วย สีหน้าของถังซานไม่แปรเปลี่ยน ราวกับว่าเขา ไม่เห็นการโจมตีจากทุกทิศทุกทางที่พุ่งเข้ามา วงแหวนวิญญาณที่ห้าบนร่างของเขา ก็ระเบิดตามออกมา แสงสีทองเข้มพุ่งผ่านไปบนร่างของเขาและค้อนฮ่าวเทียน ค้อนฮ่าวเทียนขนาดมหึมาถูกเหวี่ยงไปกลางอากาศ ร่างของเขาทะยานขึ้นอีกครั้ง พุ่งตรงเข้าหาเชียนเล่นเซียว เมื่อเห็นขนนกสีทองนับไม่ถ้วนกำลังจะแทงทะลุร่างของถังซาน ทันใดนั้นวงแหวนวิญญาณวงที่หก บนร่างของถังซานก็ระเบิดออก นี่คือวงแหวนวิญญาณวงแรกที่เขาได้จากจักรพรรดิมดสามพี่น้อง วงแหวนวิญญาณระดับแสนปี เสียงระเบิดดังกึกก้อง แสงสีทองขนาดมหึมากวาดออกไป ราวกับกระแสน้ำวนขนาดยักษ์ที่ระเบิดออกอย่างกระทันหัน แสงสีทองจากขนนกที่อยู่รอบๆถังซานถูกทำลายลงอย่างสมบูรณ์ด้วยพลังจากการระเบิดวงแหวน ความเร็วของเขาก็ไม่ลดลงเลยแม้แต่น้อย อึดใจเดียว เขาก็ไปถึงร่างของเชียนเล่นเสี่ยว ขอนฮ่าวเทียนขนาดยักษ์ก็ทุบลงมา สิ่งที่เชียนเล่นเสี่ยวเห็นคือดวงตาสีเลือดแดงก่ำของถังซาน แม้ว่าต้องเผชิญหน้ากับเทพอย่างเธอ จิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ของถังซานไม่ลดลงเลยแม้แต่น้อย เชียนเล่นเสี่ยวไม่เข้าใจว่าถังซานทำได้อย่างไร แต่เธอก็ยังไม่มีทางเลือกนอกจากยกแขนขึ้นอีกครั้งเพื่อต้านทานการโจมตี ของถังซาน ครั้งนี้เชียนเล่นเสี่ยวถูกทุบติดกับพื้น จนถึงตอนนี้ เชียนเล่นเสี่ยวรู้สึกเสียใจอย่างสุดซึ้ง เธอเข้าใจตัวเองไม่ควรประเมินถังซานต่ำเกินไป หลังจากกลายเป็นเทพ ก่อนหน้านี้เธอคิดว่าไม่มีใครในโลกใบนี้ที่จะเป็นคู่ต่อสู้ของเธอ เมื่อเผชิญหน้ากับถังซาน เธอมักจะมีท่าทีเหมือนแมวไล่จับหนู ไม่เคยใช้กำลังเต็มที่ และชายผู้นี้ดูเหมือนจะเข้าใจอารมณ์ของเธออย่างถ่องแท้ และภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ ถังซาน โดยใช้ประโยชน์จากความได้เปรียบนี้ บีบคั้นเธอจนมาถึงจุดนี้ เชียนเล่นเสี่ยว เชื่อว่าถ้ามีอีกครั้ง เธอจะไม่ให้โอกาสเช่นนี้ แก่ถังซานแน่นอน เธอจะทุ่มสุดกำลังเพื่อจับเขาทันที แต่มาเสียใจตอนนี้ ออกจะสายไปหน่อย เมื่อโจมตีอีกครั้ง ออร่าของถังซาน ยิ่งร้อนแรงขึ้นอีก วงแหวนวิญญาณที่เจ็ดระเบิดออกมาอย่างไม่ลังเล เขาพุ่งจากฟ้า ไล่ตามเชียนเล่นเสี่ยว เพื่อทำคอมโบ เขาไม่สนใจสภาพร่างกายของตัวเองด้วยซ้ำ อีกทั้งเมื่อถังซานเริ่มทำการโจมตี ตั้งเป้าหมายไปที่การทำลายคู่ต่อสู้อย่างสิ้นเชิง ไม่ว่าร่างกายของเขาจะเจ็บปวดเพียงใด เขาคงยืนหยัดที่จะระเบิดวงแหวนวิญญาณที่เจ็ดของตัวเอง เท้าของเชียนเล่นเสี่ยวเหยียบลงบนพื้นอย่างรุนแรง ก่อให้เกิดเสียงระเบิดดังสนั่น และในตอนนี้เองค้อนที่หกของถังซานก็มาถึงยังศีรษะของเธอ บนหน้าผากของเชียนเล่นเสี่ยว ตาทูตสวรรค์เล็กๆสีทองสว่างขึ้น แสงสลัวสลัวก็กระจายออกมา ราวกับภายนอกร่างของเธอ ถูกห่อหุ้มด้วยเปลือกไข่สีทอง และเชียนเล่นเสี่ยวที่ถูกห่อหุ้มอยู่นั้น ฝ่ามือประสานไว้ด้วยกัน ในขณะนี้ อารมณ์ในแววตาทั้งหมด จางหายไป เผชิญหน้ากับค้อนที่หกของถังซานที่ร่วงหล่นจากฟ้า ด้วยความเมินเฉย เสียงระเบิดดังกึกก้อง ค้อนฮ่าวเทียน ทุบลงบนเปลือกไข่สีทองอย่างแรง ท่ามกลางแรงระเบิดอย่างรุนแรง เชียนเล่นเสี่ยว และเปลือกไข่สีทอง ถูกทุบลงไปบนพื้น สีหน้าของถังซานเปลี่ยนไปเล็กน้อย เพราะแรงสะท้อนกลับมหาศาล เห็นได้ชัดว่าทำให้เขาเกือบสูญเสีย การควบคุมค้อนฮ่าวเทียน ทั่วทั้งร่างของเขาถูกดีดกลับไปในอากาศ พื้นแผ่นดินกลายเป็นสีทองอย่างสมบูรณ์ เสียงอันนิ่งสงบของเชียนเล่นเสี่ยว ดังขึ้นทั่วทุกทิศทาง พร้อมๆกัน เชียนเล่นเสี่ยวกล่าวขึ้น ถังซานสามารถบีบคั้นข้าจนต้องใช้โล่ทูตสวรรค์เพื่อป้องกันตัวเองเจ้าคงภูมิใจแล้วสินะเจ้าทำให้ข้าตกใจจริงๆมิน่าล่ะเจ้าจึงมั่นใจที่จะต่อกรกับข้าน่าเสียดายสุดท้ายแล้วเจ้าก็ยังไม่ใช่ผู้ชนะข้าอยากให้เจ้าได้รู้พระเจ้าไม่อาจพ่ายแพ้สีทองบนพื้นแผ่นดินแผ่ออกไปในพริบตาแสงทองระยิบระยับลอยจากพื้นขึ้นปกคลุมท้องฟ้าสีหน้าของถังซานดูไม่ดีอย่างมากเขายังไม่ทันได้ระเบิดวงแหวนวงที่แปดเพราะในตอนนี้เขาไม่สามารถมองเห็นเชียนเลื่อนเสี่ยวแล้วแต่ลมปราณของเชียนเลื่อนเสี่ยวยังไม่หายไปแต่กระจายออกไปทุกทิศทางที่แสงทองส่องไปถึงตอนนี้ธูปเหลือเพียงนิดเดียวซึ่งอาจไม่ถึงสามนาทีด้วยซ้ำแต่ถังซานจะยืนหยัดในสามนาทีสุดท้ายนี้ได้หรือไม่โลกที่เต็มไปด้วยสีทองถังซานไม่รับรู้ถึงป่าซิงโตอีกต่อไปภายในเขตแดนทูตสวรรค์เขตแดนของเขาถูกคู่ต่อสู้ระงับไว้โดยสิ้นเชิงมือทั้งสองข้างของถังซานถือค้อนฮ่าวเทียนเอาไว้แน่นค่อยๆหลับตาลงเขารู้ว่าภายใต้เขตแดนระดับพระเจ้าการใช้สายตามองในตอนนี้ไม่มีความหมายใดๆแล้วที่นี่อยู่ภายใต้การควบคุมของเชียนเลื่อนเสี่ยวอย่างสมบูรณ์ถังซานผ่อนคลายร่างกายรู้สึกถึงความเจ็บปวดอย่างต่อเนื่องจากแขนขาความบ้าระห่ำค่อยๆหายไปแทนที่ด้วยความสงบอย่างอธิบายไม่ถูกและวงแหวนวิญญาณลำดับสุดท้ายวงที่แปดบนค้อนฮ่าวเทียนก็ถูกถังซานระเบิดมันออกมาในตอนนี้กลายเป็นกระแสพลังงานสีทองเข้มไหลเข้าสู่ค้อนฮ่าวเทียนและร่างกายของถังซานอุณหภูมิโดยรอบสูงขึ้นอย่างกระทันหันเมื่อถังซานใช้พลังจิตสำรวจมังกรเพลิงสีทองจำนวนนับไม่ถ้วนก็พุ่งเข้ามาใส่เขาเสียงการปะทะกันดังกึกก้องค้อนฮ่าวเทียนซัดมังกรเพลิงตัวแรกกระเด็นออกไปตามด้วยตัวที่สอง สาม และสี่ทันทีถังซานใช้พลังจากการระเบิดวงแหวนรวมไว้กับค้อนฮ่าวเทียนอาศัยพลังของค้อนฮ่าวเทียนเพียงอย่างเดียวเพื่อต่อกรกับมังกรเพลิงเหล่านั้นเขาลอยอยู่ในตำแหน่งเดิมทุกจังหวะการโจมตีแต่ละครั้งร่างกายของเขาจะหมุนตัวตามไปด้วยขณะเดียวกันเขาก็เคลื่อนไหวอย่างชาญฉลาดราวกับภาพลวงตา นี่คือทักษะลับของสำนักถังเคลื่อนไหวดุจเงาพาย ตอนนี้การเคลื่อนไหวดุจเงาพายของถังซานพัฒนาขึ้นแล้ว นอกจากการพัฒนาแล้วเขายังสร้างทักษะวิญญาณใหม่ ด้วยตัวเอง รวมการเคลื่อนไหวดุจเงาพายและวิถีค้อนสะบั้นปั่นป่วนเข้าด้วยกัน การไล่ลำสะบั้นปั่นป่วน การเคลื่อนไหวของถังซานภายใต้เขตแดนทูตสวรรค์ในตอนนี้ นั่นคือ การไล่ลำนี้ไม่ว่าค้อนฮ่าวเทียนใหญ่แค่ไหน ก็ไม่อาจส่งผลกระทบต่อความคล่องแคล่วของถังซานได้ ทุกจังหวะการโจมตีด้วยค้อนล้วนทำให้มังกรเพลิงแตกออกเป็นเสี่ยงๆแต่ไม่นาน มันก็ก่อตัวขึ้นมาใหม่ และพุ่งเข้าใส่ถังซานอย่างบ้าคลั่ง เชียนเล่นเสี่ยวคอยสังเกตถังซานภายในเขตแดนของตัวเองอย่างเงียบๆตอนนี้เวลาเหลือไม่มากแล้วเชียนเล่นเสี่ยวยิ่งรู้แน่ชัดว่า พละกำลังของถังซานใกล้จะหมดลงแล้วไม่จำเป็นต้องรอให้ธูปลุกไหม้จนหมดเขาจะต้องถูกมังกรเพลิงเหล่านั้นเผาผลาญพลังวิญญาณจนหมดและจบชีวิตด้วยความพ่ายแพ้ เชียนเล่นเสี่ยวกล่าวขึ้นถังซานนะถังซานเจ้าบีบบังคับให้ข้ามาถึงจุดนี้นับว่าไม่ใช่เรื่องง่ายจริงๆแต่ข้าไม่อาจเก็บเจ้าไว้ได้อีกแล้ว ตอนนี้เจ้าน่ากลัวเกินไป แม้แต่ข้าที่เป็นเทพยังรู้สึกได้ถึงความน่ากลัวของเจ้า หากปล่อยให้เจ้าสำแดงเดชต่อไป ข้ามั่นใจว่าวันหนึ่งเจ้าจะต้องเหนือกว่าข้าอย่างแน่นอน ซึ่งข้าจะไม่ยอมให้วันนั้นมาถึงอย่างเด็ดขาด ถังซานอาศัยทุกรูปแบบการโจมตีต่อสู้กับเชียนเล่นเสี่ยวจนถึงจุดนี้ ในที่สุดเชียนเล่นเสี่ยว ก็ปล่อยวางความฝันของเธอที่จะเอาชนะเขา เธอรู้สึกลึกๆว่าเป็นไปไม่ได้เลยที่จะพิชิตชายผู้นี้ แม้จะใช้การเดิมพัน ก็ไม่อาจเป็นไปได้ หากครั้งนี้ไม่ฆ่าถังซานซะเช่นนั้นการพบกันครั้งหน้าก็ไม่อาจรู้ได้ว่าถังซานจะแข็งแกร่งมากขึ้นเพียงใด ถึงตอนนั้นคนที่ต้องตายอาจเป็นเธอ แต่ในตอนนี้เองสีหน้าของเชียนเล่นเสี่ยวก็เปลี่ยนไปเล็กน้อย เนื่องจากเธอตกใจที่พบว่าในทุกจังหวะการโจมตีของถังซานไม่เพียงแต่ไม่อ่อนกำลังลง ในทางกลับกัน ยิ่งแข็งแกร่งขึ้น เชียนเล่นเสี่ยวกล่าวขึ้นเป็นไปได้ยังไงถังซานตัวดี มาถึงขั้นนี้แล้วยังไม่ยอมแพ้อีก ยังจะใช้วิธีค้อนสะบั้นปั่นป่วนของสำนักฮ่าวเทียนอีก เมื่อเชียนเล่นเสี่ยวรู้ตัววิธีค้อนสะบั้นปั่นป่วนของถังซานก็ถูกเหวี่ยงออกไปแล้วแปดสิบครั้ง ในขณะที่กำลังจะเหวี่ยงค้อนสุดท้าย มังกรเพลิงที่อยู่โดยรอบแตกสลายไปหมดแล้ว ปีกทูตสวรรค์ของเชนเล่นเซียวแผ่ออกไปด้านหลัง ร่างกายโปร่งใส นำมาซึ่งเปลวไฟสีทองพ่างพาวพุ่งเข้าโจมตีเขา ทันใดนั้นสีดำบนค้อนฮ่าวเทียนก็หายไปทันที หลังจากที่ถังซานเหวี่ยงค้อนสุดท้ายออกไป ร่างของเขาราวกับภาพลวงตาลอยอยู่กลางอากาศ ด้านหลังของเขามีเงาอวตารรูปวงกลมเปล่งประกายออกมา นั่นคือแผ่นรูปวงกลมสีแดง สีแดงนั้นเป็นสีแดงเลือดอันบริสุทธิ์ เต็มไปด้วยออร่าแห่งการสังหาร ท่ามกลางสีแดงเลือดนั้น มีความผันผวนของลมปราณพิเศษบางอย่างทำให้ออร่าเขตแดนทูตสวรรค์ที่อยู่รอบๆถูกผลักดันออกไป พลังการโจมตีทั้งหมดจากค้อนนี้ของถังซานควบแน่นไปทางเชนเล่นเซียวที่อยู่ข้างหน้า ในวินาทีที่ค้อนแปดสิบเอ็ดวิถีรวมเป็นหนึ่งระเบิดออกมา ถังซานก็ปลดปล่อยพลังทั้งหมดจากการระเบิดวงแหวนที่แปดออกมา ไม่ต้องสงสัยเลยว่านี่เป็นการโจมตีที่แข็งแกร่งที่สุดที่ถังซานทำได้ตอนนี้ วินาทีที่เกิดการปะทะกัน ถังซานก็ลืมตาขึ้น ลำแสงสีทองสองสายพุ่งออกมาจากดวงตาของเขา เชียนเล่นเซียวรู้สึกราวกับมีเข็มแหลมสองเล่มทะลุเข้าไปในสมองของเธอ จิตสัมผัสแห่งเทพที่แข็งแกร่งก็อ่อนกำลังลงทันที เสียงระเบิดดังกึกก้อง เสียงการปะทะกันราวกับเบิกฟ้าผ่าปฐพี ขอนฮ่าวเทียนของถังซานระเบิดใส่เชียนเล่นเซียวราวกับมังกรทองพิโรธ ในตอนนี้ขอนฮ่าวเทียนของเขามองไม่เห็นสีดำอีกต่อไป อาศัยวิถีค้อนสะบั้นปั่นป่วนและพลังจากการระเบิดวงแหวน ถังซานทำให้ค้อนฮ่าวเทียนของเขาขึ้นสู่ระดับอาวุธเทพ ถังซานรู้ดีว่าหากเขาสามารถรักษาสภาวะค้อนฮ่าวเทียนได้เช่นนี้เขาเองก็จะเป็นพระเจ้าได้เช่นกันแต่ค้อนฮ่าวเทียนก็ไม่ได้เป็นเพียงวิญญาณยุทธของเขาแต่เป็นอาวุธของเขาเช่นเดียวกับตีศูนย์เทพสมุทรในตอนนั้นตีศูนย์ทองคำเป็นเพียงวิญญาณยุทธของเทพสมุทรในท้ายที่สุดตีศูนย์ทองคำก็กลายเป็นอาวุธเทพอย่างแท้จริง ไม่เช่นนั้นมันจะมีพลังมหาศาลได้อย่างไร ครั้งนี้ท้องฟ้าที่เป็นสีทองอย่างสมบูรณ์ก็ปรากฏรอยแตกอย่างกระทันหัน ร่างร่างหนึ่ง ร่วงหล่นมาจากท้องฟ้ากระแทกพื้นอย่างแรงคลื่นพลังงานมหาศาลทำให้พื้นระเบิดเป็นหลุมลึก ขนาดมหึมา ตอนนี้แสงสีทองในอากาศกำลังมาบรรจบกันอย่างรวดเร็ว ผู้ที่ทะลุออกจากรอยแตกนั้นและร่วงหล่นลงกับพื้น ไม่ต้องสงสัยเลยว่านั่นคือถังซาน ในเวลานี้เขารู้สึกราวกับ กระดูกทั้งร่างของเขากำลังจะระเบิดและค้อนฮ่าวเทียนซึ่งสูญเสียวงแหวนวิญญาณทั้งหมดไป ในตอนนี้มันกลายเป็นแสงสีดำเล็กๆหลอมรวมเข้ากับร่างกายของถังซาน ไม่สามารถใช้งานได้อีกต่อไป และถังซานยังคงรู้สึกตื่นเต้น เนื่องจากอาศัยเพียงสติปัญญาและความแข็งแกร่งของเขาเอง สามารถทำลายเขตแดนระดับพระเจ้าได้ นั่นเป็นถึงเขตแดนของเทพทูตสวรรค์ ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรในคลิปนี้โปรดเขียนลงในช่องความคิดเห็นและลาก่อนเจอกัน อี พี หน้าครับไม่ต้องระลึกถึง Tang Gui